ขอเอาไอเดียหาเงินง่ายๆ ที่ใครๆ ก็สามารถทำได้มาแชร์กัน แค่เอาไอเดียนี้ไปประยุกต์ใช้กับสิ่งของที่เรามีที่บ้าน มันก็อาจจะกลายเป็นช่องทางทำเงินอีกทางหนึ่งแบบง่ายๆ สบายๆ ไปนานเลย แล้วเราจะทำยังไงให้ทำงานน้อยๆ แต่ได้เงินมากๆ ถ้าใครก็ตามมียานพาหนะไม่ว่าจะเป็นจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถยนต์ รถตู้ รถไถ รถอะไรก็ตามแต่ หรือแม้แต่สิ่งของ เช่น กล้องถ่ายรูป หรือเครื่องขยายเสียง เราก็สามารถเอามาลองปล่อยเช่าดูได้ ที่ไทยไม่แน่ใจว่ามีแพลตฟอร์มอะไรบ้างที่รับปล่อยเช่าของ แต่ที่ประเทศเดนมาร์กสามารถทำง่ายๆ ผ่าน Facebook Marketplace เราได้ซื้อรถ camper van มา 2 ปีที่แล้ว ซื้อมาในราคา 250,000 บาทนะ ตอนนี้ก็ปล่อยเช่าไป 2 ปี มีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายนะ แต่โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ แล้วก็ได้เงินมาคืนแล้ว 100,000 บาท แล้วก็มันก็จะยังคงทำเงินให้เราได้อีกนานหลายปีเลย ลองคิดดูว่ามีไอเดียอะไรบ้างที่เราสามารถมีสิ่งของอะไรที่จะเป็นไอเดียให้เราเอามาปล่อยเช่าได้บ้าง มันอาจจะทำเงินให้เราได้ง่ายๆเลยนะ